ใส่เดือนละครั้งพอนะ แทบจะไม่ต้องฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรเลยนะครับ สูตรเนี้ยเร่งดอกติดดอกดีมาก ดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์มากๆ มันจะเป็นสูตร เร่งดอกได้อย่างดีเลยนะครับ ทำการใส่เข้าไป ต้นกุหลาบเนี่ยผมใช้บ่อยมาก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้ เผื่อใครอยากจะ ทำตัวปุ๋ยตัวยาเร่งดอกนะครับ ไม่อยากจะซื้อใช่ไหม ทำวิธีการเร่งดอกให้กับต้นพืชนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นพริก ต้นไม้มะเขือนะครับ ทำได้เหมือนกัน วิธีการก็สูตรเดียวกันเลย ตัวการเร่งดอกของเขาโดยปกติก็คือธาตุประเภท สองตัวท้ายเนาะโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสนะครับ เราจะสามารถหาได้จาก ตัวไหนบ้างในการเร่งดอกนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาทำวิธีการเร่งดอกด้วยเจ้าสิ่งนี้ ถ่าน เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็คือฝั่งนู้น เปลือกไข่นะครับเปลือกไข่นะ มาดูกันเปลือกไข่ให้เพื่อนนำมาตากก่อนนะล้างน้ำให้สะอาดนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องมดเนาะ ตากหรือว่าทำการตำเสร็จแล้วค่อยมาตากก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะใช้เปลือกไข่ในอัตราส่วนที่ประมาณนึง ก็สักประมาณ1 กรัมนะ ประมาณนี้นะพอเราได้2ตัวมาเสร็จแล้วใช่ไหม อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนขายไม่ได้คือตัวนี้ ผงชูรสนะครับ ผงชูรสก็จะมีสารโมโนโซเดียมกลูตาเมตเนาะในช่วยกระตุ้นให้พืชกินอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิมสะสมอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิมสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวเปลือกไข่ก็จะเป็นพวกแคลเซียมนะครับบำรุงพวกความแข็งแรง บริเวณขั้วดอกเนาะพืชจะมีดอกได้คือพืชต้องมีความแข็งแรงกินอิ่มก่อนกินอิ่ม แล้วพร้อมค่อยออกดอกนะใช่ไหมตัวนี้ จะมี เขาเรียกว่า สารที่ว่าเป็นธาตุของโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสหลงเหลือเนาะ ตัวถ่านนะ เห็นไหมตัวนมส้มควันไม้ตัวขี้เถ้าเนี่ย มันก็ยังมีสารโพแทสเซียมฟอสฟอรัสหลงเหลือนะครับสามารถนำมา ทำเป็นส่วนประกอบในการเร่งดอกได้นะครับเราจะนำทุกส่วนมาผสมกันเนาะอัตราส่วนก็ประมาณนี้นี่ ประมาณนี้ นำมาใส่กับครกตำได้เลย ผมก็จะทำการตำในเรื่องของถ่านก่อน ใส่ไปเลย ประมาณนี้ละเอียดประมาณนี้นะครับต่อไปเราก็นำมาเทใส่ภาชนะของเราก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนใช้เป็นตัวนี้ ไข่เนาะ มาตามต่อเลย ทำการตำไปเลย ตัวเปลือกไข่จะมีแคลเซียมนะครับแคลเซียมบำรุงรากพืชได้ดีมากๆเลย และอย่างหนึ่งเขายังป้องกันประเภทพวกของพวกมดนะครับ ก็คือต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะสัก1คืน2คืน เพื่อให้เยื่อไข่เขา ไม่มีคาวเมือกเนาะ ไม่งั้นจะมีปัญหาในเรื่องของมดนะครับ ถ้าเราแช่น้ำเสร็จแล้วมันจะได้กระเทาะออกมาเป็นเยื่อ กับเป็นเปลือกเลย สองตัวมันจะไม่รวมกันนะครับ ถ้าเพื่อนไม่แช่น้ำมันก็จะเป็น เปลือกไข่กับเยื่อผสมกันเลย ถ้าเพื่อนแช่น้ำมันก็จะกระเทาะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นเยื่อเห็นไหม ประมาณนี้แล้วกันต่อไปเราก็นำมาเทไว้ข้างกัน ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมต่อไปให้เพื่อนใช้ตัวนี้ผงชูรสนะครับใช้อยู่1ช้อนโต๊ะนะ ผสมรวมกันนะครับ มันจะเป็นสูตรเร่งดอกได้อย่างดีเลยนะครับทำการใส่เข้าไป ต่อไปทำการคนนะครับคนละลาย ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน สูตรนี้สามารถนำไปโรยกับบริเวณกระถาง ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกประเภทของพืช ไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าจะเป็นพืชของ ที่เราต้องการเนื่องจะเร่งดอกนะ จะเป็นมะนาวอย่างเงี้ย หรือเป็นคุณนายตื่นสายอย่างเงี้ยคุณนายตื่นสายของผมที่สวนก็ ยังไม่มีดอกนะแต่ว่า จะนำตัวนี้ไปใส่ดูนะครับ เร่งดอกได้ดีมาก คลุกเคล้าเข้ากันแล้วต่อไปเรานำไปใส่กับต้นไม้ของเราดีกว่าที่ใช้อยู่บ่อยๆก็คือประเภทของต้นกุหลาบนะครับ กุหลาบเนาะมันจะทำให้ ดอกของเราอวบนะครับอวบใหญ่เนาะวิธีการใช้งานก็นำตัวปุ๋ยของเรา 1-2 ช้อนนะครับมาโรย ใส่เดือนละครั้งพอนะ แทบจะไม่ต้องฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรเลยนะครับสูตรนี้เร่งดอกติดดอกดีมากดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์มากๆต้นพริกชุดนี้ผมทำการฝังไว้ข้างในนะผมโรยแล้วผมเอาดินกลบทีหลังนะครับ แต่ก็สามารถโรยได้อีกรอบนึงก็ได้โรยไว้ข้างบนนะครับ แบบนี้ ช่วยให้ตัวน้ำยาตัวปุ๋ยของเราแทรกซึมลงไปในกระถางได้ดีเหมือนกันแหละตัดภาพมาอยู่ในร่มบ้างเนาะต้นไม้กระถางเล็กเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โรยไปเลย เพศของมะเขือเทศเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการ เร่งดอกนะเร่งดอกแบบง่ายๆนะครับ ใครอยู่บ้านว่างๆไม่มีอะไรทำก็ลอง ไปนำสูตรนี้ไปลองทำดูนะครับ แต่ที่ใช้ประจำคือกับต้นกุหลาบเนาะ ต้นกุหลาบเนี่ยผมใช้บ่อยมาก จะทำประมาณเดือนละครั้งเนาะ โรยอยู่ช้อน2ช้อนนี่แหละ มันไม่ได้ยากเนาะง่ายๆเอง ประหยัดปุ๋ยของเราเยอะนะครับ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนโอ้ดูดิ เพื่อนดู ดอกติดเต็มเลย โอ้ต้องตัดออกต้องตัดดอกออกบ้างแล้วเนี่ย มันเยอะเกิน ดอกมันติดเยอะเกิน มันจะไม่ใหญ่นะเนาะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับหลบแดดมาแป๊บหนึ่งมันร้อนข้างนอก <laughs> โอ้ยร้อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละอยากรู้เรื่องเกษตรอยากรู้เรื่องอะไรนะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเข้ามาอยู่ในกลุ่มเกษตรของพวกเราพวกเราคุยภาษาด้วยกันภาษาเกษตรเนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปละไปสวัสดีครับ